ต่อไปขอเชิญคุณศักดิ์สิทธิ์ขาวทองครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมศักดิ์สิทธิ์ขาวทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ ผมได้รับเรื่องร้องเรียนถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงนายวงศ์วชิระขาวทองสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาอำเภอรัตภูมิ ถึงปัญหาการก่อสร้างโครงการข้ามแยกต่างระดับ ในจุดตัดทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4 และจุดตัดทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 406 หรือที่เรียกว่าแยกคูหาครับท่านประธาน แยกนี้ครับมีความสำคัญอย่างยิ่งครับท่านประธาน โดยเฉพาะแยกคูหาเนี่ยครับเป็นแยกที่เชื่อมกับ3จังหวัดได้แก่จังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสตูล เนื่องจากโครงการก่อสร้างครับได้ล่าช้าไปกว่าเดิมมาก และด้วยการบริหารจัดการที่ไม่เป็นมืออาชีพของบริษัทรับเหมาทำให้เกิดปัญหารถติดขัดอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงปัญหาฝุ่นละอองปัญหาน้ำท่วมขัง ปัญหาเกี่ยวกับไฟส่องแสงสว่างไม่เพียงพอครับทำให้พี่น้องที่สัญจรไปมารวมถึงพี่น้องที่อาศัยบริเวณนั้นครับ ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากครับท่านประธาน ผมจึงขอสะท้อนความเดือดร้อนนี้ครับไปยังบริษัทรับเหมาขนาดใหญ่ครับ ซึ่งเป็น2บริษัทคือบริษัทมหาชนจำกัด PCN Corp และบริษัทเชียงใหม่สามิตรจำกัด ทั้ง2บริษัทครับจดทะเบียนอยู่ที่เชียงใหม่ครับแต่มารับงานอยู่ที่สงขลาครับท่านประธานไม่แปลกหรอกครับถ้าจะมีฝีมือแต่ผมมองว่า ผมกลัวว่าจะมีปัญหาครับท่านประธานเนื่องจากทั้งสองบริษัท มีบุคคลที่เป็น คณะรัฐมนตรีเป็นส่วนเกี่ยวข้องครับในชุดปัจจุบัน จึงจำเป็นอย่างยิ่งครับต้องรีบหารือเรื่องนี้ถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผมจึงอยากแนะนำครับ1ครับเพิ่มรถฉีดน้ำและรอบในการฉีดน้ำในพื้นที่ก่อสร้าง2ครับเร่งซ่อมผิวจราจรเป็นหลุมเป็นบ่อให้อยู่ในสภาพใช้งานได้3เร่งวางท่อขุดลอกระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมที่กระทบต่อพี่น้องประชาชน4เร่งเพิ่มป้ายแนะนำผู้ใช้ถนนไฟแสงสว่างในจุดมืดของโครงการ สุดท้ายครับ อยากให้ ดำเนินการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องให้แล้วเสร็จครับเพราะอีกไม่กี่วันครับจะเป็นการทำบุญเดือน10หรือว่าชิงเปรตหน้าฝนก็กำลังเข้ามาปีใหม่ก็กำลังจะมาถึงหากไม่รับการแก้ไขครับได้รับความเดือดร้อนแน่นอนผมจึงขอสะท้อนปัญหานี้ครับผ่านทางท่านประธานสภาไปยังผอ.สำนักการก่อสร้างสะพานอธิบดีกรมทางหลวงรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้แก้ไขปัญหานี้ให้แล้วเสร็จเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดกราบขอบพระคุณครับ